สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับเอาหลักร้อยบนมาฝากกันนะครับ ก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับเทียบชนสามสูตร งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับหลักร้อยบนเราก็หลุดนะครับของงวดที่แล้ว งวดนี้ก็เอามา สูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่าปรับปรุงนะครับ เอามาเทียบชนให้สามสูตรนะครับ แล้วก็จะ จับคู่ชุดสามตัวบนนะครับกับ ชุดสองตัวบนที่ลงไปให้เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับจับคู่แล้วจะเป็นยังไงนะครับสามตัวบนหลักร้อยบนนะครับ ของงวดวันที่สิบหกนะครับสิงหาคม ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่า สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรนี้เข้ามางวดแรกนะครับจากงวดที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับมีผิดหนึ่งงวดนะครับ งวดที่สองนะครับผิดงวดแรกนะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับสิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้านะครับได้เลขเก้า ได้เลขเก้าแล้วก็เพิ่มไปนะครับเก้าศูนย์ ตัวนี้บวกสองนะครับโทษที ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับได้สิบ สิบบวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะครับ ผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่งเก้านะครับหลักร้อยบนตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า งวดที่สองผิดนะครับ ออกหกสี่สองนะครับ งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกศูนย์บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับ ตัวที่สองนี้บวกสองนะครับผลรางวัลที่ออกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้แปด เก้า หนึ่ง สองนะครับออกหนึ่ง เก้า หก หลักร้อยบนนะครับคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับออกแปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับหลักร้อยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้ สาม สี่ หก เจ็ดนะครับออกสี่ หนึ่ง เจ็ดหลักร้อยนะครับเลขสี่ งวดต่อมานะครับสองบวกแปดเป็นสิบบวกศูนย์บวกศูนย์ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่นะครับสี่ ห้า เจ็ด แปด ผลรางวัลที่ออกสี่ ศูนย์ ห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับ ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับแล้วก็บวกสองบวกหนึ่งนะครับ สี่ตัว ผลรางวัลที่ออกห้า เก้า สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือเลขห้า อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับงวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับสูตรนี้ไม่มีนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปดเป็นสามสิบสามนะครับได้เลขสาม เพิ่มไปตัวแรกบวกหนึ่ง ได้เลขสี่ สี่บวกสองได้เลขหก หกบวกหนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับ สาม สี่ หก เจ็ด สิบหก สิงหาคม หกห้านะครับจะมาไหมหลักร้อยบนนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยบนเป็นสูตรใหม่นะครับตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเข้ามาจากงวดที่ออก หก สี่ สองนะครับ งวดแรกนะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์นะครับแล้วก็เพิ่มไปสามแต้มทีละสามแต้มนะครับทั้งหมดห้าตัวศูนย์ สาม หก เก้า สอง ผลรางวัลที่ออกหก สี่ สองนะครับ เลขหกนะครับหลักร้อยบน งวดต่อมาห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะครับบวกศูนย์ก็เป็นสิบแปดได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ผลรางวัลที่ออกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขศูนย์ หลักร้อยบน ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองนะครับได้สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกหนึ่ง เก้า หก เลขหนึ่งนะครับเข้ามา งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดได้แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ ผลรางวัลที่ออกแปด ศูนย์ เจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามออกสี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ หลักร้อยคือเลขสี่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกสี่ ศูนย์ ห้า หลักร้อยคือเลขสี่ สองบวกศูนย์บวกแปดเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับออกห้า เก้า สี่ หลักร้อย คือเลขห้านะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ สถิติก็เข้ามา เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดล่าสุด ของงวดนี้นะครับสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มทั้งหมดห้าตัวนะครับสิบหก สิงหาคมหกห้า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับสูตรที่สองนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เรามาดูสูตรที่สามนะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก หก สี่ สองนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกนะครับบวกศูนย์ได้ยี่สิบหก สูตรนี้ก็ เพิ่มไปทีละสามแต้มเหมือนกันนะครับ หก เก้า สอง ห้า แปด ผลรางวัลที่ออกหก สี่ สองนะครับเลขหก บวกกันแล้วได้ยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ หลักร้อยคือเลขศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหกเป็นสิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกหนึ่ง เก้า หก หลักร้อยนะครับเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกแปด ศูนย์ เจ็ด หลักร้อยคือเลขแปด หกบวกหกเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับสี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกสี่ หนึ่ง เจ็ด เลขสี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับออกสี่ศูนย์ห้า หลักร้อยตัวที่เข้ามาคือเลขสี่นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับได้สามหกเก้าสองห้า รางวัลที่ออกห้าเก้าสี่ ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ของงวดนี้นะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สิบหกสิงหาคมนะครับ หกห้านะครับเรามารอลุ้นว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้สถิติก็ล่าสุดเจ็ดงวดติดนะครับยังไม่ผิดนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเราได้ทั้งสามสูตรนะครับเรามาเทียบชนกันดูนะครับของ งวดนี้ที่ผ่านมานะครับ งวดแรก งวดแรกนี้จะมีสูตร สูตรแรกนะครับผิดนะครับสูตรแรกผิด ตัวชนก็เลยผิดนะครับงวดแรกก็คือสูตรแรกก็คือสูตรนี้นะครับที่เข้ามาจาก หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเก้านะครับแล้วก็งวดที่สอง หกสี่สองนี่ผิดนะครับแต่เราจะมาเทียบชนจากหกสี่สองเพราะว่าสองสูตรล่าสุดเข้ามาจากงวดหกสี่สองเหมือนกันแต่เทียบชนกันแล้วงวดนี้สองสูตรเข้ามานะครับแต่ว่าสูตรแรกผิดนะครับตัวชนก็เลยผิดเพราะว่าเราเอาทั้ง สามสูตรที่ตรงกันนะครับสามสูตรที่ตรงกันทั้งสามสูตรนะครับ สองสูตรเข้ามาแต่ว่าสูตรหนึ่งผิดตัวชนก็ผิดนะครับงวดแรก แล้วก็งวดต่อมานะครับที่ออกศูนย์หนึ่งสองนะครับชนกันศูนย์หนึ่งสี่นะครับทั้งสามสูตรนะครับ เข้ามาที่เลขศูนย์ งวดต่อมาชนกันแปดหนึ่งสองนะครับออกหนึ่งเก้าหกนะครับเลขหนึ่ง ชนกันแปดกับหนึ่งนะครับสองตัว เข้ามาที่เลขแปด ชนกันสามสี่เจ็ดนะครับออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขสี่ ชนกันสี่กับเจ็ดนะครับออกสี่ศูนย์ห้า เข้ามาที่เลขสี่ ของงวดที่ผ่านมาถ้าสามสูตรนี้มารวมกันก็จะชนกันอยู่ที่สองกับห้านะครับออกห้าเก้าสี่ แต่ว่า ไม่ได้ลงนะครับ ทีนี้ของงวดนี้นะครับเรามาดูตัวชนนะครับจะชนตัวไหน ทั้งสามสูตรนะครับเทียบชนทั้งสามสูตร สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด สาม สี่ หก เจ็ด นะครับ สูตรที่สอง จะเห็นหรือเปล่าครับถ้าซ้อนกันสามใบอย่างนี้ ไม่เห็นนะครับไม่เห็น ไม่เห็นเดี๋ยวผมเขียน เขียนรวมให้แล้วกันครับได้มองเห็น สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด สูตรที่สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สูตรที่สาม แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ทั้งสามสูตรนะครับเรามาดูตัวชนทั้งสามสูตร เลขสาม มีหนึ่งนะครับเลขสี่นะครับก็จะมีเลขสี่นะครับ เลขสี่ สามสูตร เลขหก มีหนึ่งนะครับเลขเจ็ดนะครับจะมีเลขเจ็ดนะครับ ก็จะมีสี่กับเจ็ดนะครับที่ชนกันทั้งสามสูตรนะครับงวดนี้ ชนกันสองตัวนะครับที่ เลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับหลักร้อยบนนะครับเป็นสูตรหลักร้อยบน ก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขสี่ และก็เลขเจ็ดนะครับชนกันสองตัวนะครับงวดนี้ ทั้งสามสูตรนะครับถ้าเรามาจับคู่นะครับจับชุด กับสองตัวบนที่ลงให้เมื่อวานนะครับ ที่มีอยู่สองคู่เด่นก็คือ แปดศูนย์กับ แปดเก้านะครับ หลักร้อยนะครับ สี่ แปดศูนย์ แล้วก็ สี่แปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ด แปด เก้านะครับ สี่คู่นี้นะครับท่านผู้ชมชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ ความน่าจะเป็นหรือว่าเอาเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมชอบ เลขเจ็ดนะครับงวดนี้หลักร้อยบนนะครับชอบเลขเจ็ดเลขสี่มาสองงวดติดแล้วนะครับมาสองงวดแล้วก็มาเว้นงวดที่แล้วมาเลขห้า คิดว่าเลขเจ็ดน่าจะ ถ้าให้เลือกสองตัวนะครับระหว่างสี่กับเจ็ด ชอบเลขเจ็ด เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่มีแต้มรวมมาตัดนะครับสูตรแต้มรวมงวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรเก่านะครับ สูตรเก่า เข้ามาที่แต้มแปดนะครับเป็นแต้มแปดนะครับงวดที่แล้วห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปดนะครับเข้ามาที่แต้มแปด อันนี้หลุดนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมที่เข้ามาหลายงวดนะครับ <coughs> ก็ยังคิดอยู่ว่าจะจะทิ้งก็จะตัดก็เสียดายนะครับเดี๋ยวเราจะเอา คิดว่าเอาสูตรนะครับ หาสูตรใหม่มาเพิ่มแล้วก็สูตรเก่านี้ก็ลองลองดูลองใช้ไปก่อนนะครับคิดว่านะครับก็คิดว่าจะไม่ทิ้งนะครับงวดนี้เดี๋ยวจะมีนะครับหาสูตรใหม่มาเทียบชนให้สัก สูตรสองสูตรนะครับ แล้วค่อยมาพิจารณามาตัดดูนะครับ ในชุดสามตัวนะครับ งวดนี้ แต่ถ้าส่วนตัวผมก็ชอบคู่ ที่เป็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดหลักร้อยนะครับ จะมาไหมจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ หลักสิบนะครับเลขแปด เลขคู่ แต่ว่ามันก็ไม่มีแต่เลขแปดนะครับที่เด่นนะครับเลขตัวอื่นที่เป็นเลขคู่ก็ ก็จะมีนะครับมีเหมือนกันนะครับก็ลอง พิจารณาดูนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูก่อนนะครับในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับชุดสามตัวบนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ